เรามาดูกันว่าระหว่างผมกับดาวเนี่ยใครจะเก่งกว่ากัน
นั่นเลย
ไป
เอาไปเอาไปเอาไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นน้ำตกกับแฟนนะครับผมดูว่าใครจะเล่นน้ำเก่งกว่ากันนะฮะ อุ้ย
ผีเสื้อผีเสื้อ
ผีเสื้อก็มาเป็นใจ ก็คือว่าหลายคนคงยังไม่รู้นะฮะว่าใครเนี่ยดำน้ำเก่งกว่าว่ายน้ำเก่งกว่าวันนี้นะฮะจะมาพิสูจน์กันที่น้ำตก ทุกคนเชียร์ใครชอบใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe เรามาดูกันว่าระหว่างผมกับดาวเนี่ยใครจะเก่งกว่ากันอันดับแรกดำน้ำแข่งกันไหมที่น้ำตกเนี่ยมาดูตรงนี้นะน้ำมันจะสีใสเพราะว่ามันไม่ลึกสังเกตดูแต่ถ้ามันค่อยๆไล่ระดับไปเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวใสๆนะฮะใสๆ
ใสใสไม่ลึกขุ่นขุ่นลึกลึก
อ่าคุณลึกๆเดี๋ยว
เออ ไปไหน ทำไรทำไร
ไปนู่นดาวไปเลยใครขึ้นก่อนคนนั้นแพ้ผม VS แฟน
ว้ายอะไรก่อนเอ้า
ไม่โกงนะไม่โกงนะพร้อมยังดาว
พร้อม
มาดำน้ำแข่งกันระหว่างผมกับแฟนใครจะเจ๋งกว่ากัน
มา
สาม
สอง
หนึ่ง
ไป
อันนี้ไม่ใช่ตายไปแล้วนะ
เฮ้ยตายยังเนี่ย ตายยังเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ายังไม่ตายเนี่ย เฮ้ยดาวชนะเนี่ย
ก็แน่นอนนะคะ
ไม่โกงไงไม่ได้ลุกขึ้นมาหายใจใช่ไหมเนี่ย
ไม่มี
โอ้โห
สรุปใครชนะ
ดาวดิ
เราเหรอเพียแค่
ไม่เป็นไรไปอันอื่นกันนะมา มารอบสองเราจะมาสู้กันใครจะลงไปอยู่ในน้ำสไลเดอร์
นั่น
ดาวต้องลง
นั่นลงไปนั่นลง
ดาวลง ดาวลง
นั่นลง
ไป ลงไป
ไป
ที่มันลื่นมันลื่น
ไป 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 เอาไปเอาไป ไป
โอ้
ไป ไป ไปเอาไป
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห โอ้โห แพ้ได้ไงวะเนี่ย
ชนะได้ไงวะเนี่ยกินอะไรเข้าไปเนี่ย
โอ้ดาวโกงอ่ะ ไปไหน
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't.
ติด
ไป
ดูใจ
ไปผลักดิผลักเลย
ไม่เอา
เดี๋ยวมาจับไงดูทันว่า อะไร อะไร
โอ้โหเมื่อกี้เจ็บจริงเหนื่อยทันไหม
ได้แต้มไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
แดงไหมเนี่ย
แดง
แดงเหรอ
เออ
โอ้โห
แดง
ลื่นจริง
แดงเลย
มันเป็นตะไคร่อะเขียวๆอะ
ตะไคร่
เออตะไคร่นั่นแหละนี่คือในระหว่างเดินทางขึ้นไปกระโดดจุดสูงนะครับ
ลื่นกันเป็นแถว
แต่ละคนนะ
อันนี้เส้นอะไร
มาแล้ว โอ้โห น้ำตกแรงมากนะ ก็ค่อยๆไปนะพอตอนนี้บอกเลยว่า เดี๋ยวต้องเอากล้องวางไว้ข้างบน ตรงนี้แหละจุดยาก
อ่ะตอนนั้นมันลึกระวังกล้อง
มาโดดน้ำถ้าใครสวยกว่ากัน ว้าว ว้า
ว้า จ้า
ไม่กล้าโดด ไป
อะไรอ่ะ
ตัวมาแล้ว
ทำเป็นโชว์ตลอดเลยอ่ะ
เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำ คนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
อ่ะลุกลุก น้ำ น้ำท่วมหัวเลย อ่ะถ้าใครเฟี้ยวกว่ากันถ้าดาวเฟี้ยวกว่านะคะเพราะว่าดาวโดดสูงกว่า จริงๆหลอกให้โดดกว่า
ยอม
ไปได้ใครชนะใครชนะ
ยอมมันกระโดดสูงกว่า
ใครชนะ
โอเคครับ มาว่ายน้ำแข่งกันไหม
อะไร
ว่ายน้ำ
น้ำแรงมาก
มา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 ลงมาเร็วลงมาลงมาบอกเลยว่าโคตรลุยครับ หนาวก็หนาวลงลงมาเลย ลึกจัดเลย
หินบาดเท้า
เอ้ยดีดี ไม่ใช่ละ มามามาอ๋อ แต่ตากล้องอยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้เรากำลังล่องลอยอยู่กับความเย็นอุ้ยหนาวจัดเลยวันนี้ที่รักเก่งมากนะขอหอมแก้มหน่อยนะ
จริงเหรอ
มาเอาเลยมา
เมื่อกี้ใจอะไร ทำอะไรเนี่ย
มาตัวเองมา
เฮ้ย โรคจิต
ในป่าในป่าในป่าเนี่ยเร็วเร็วเนี่ยเร็วเร็วโอ้ยดาวโดนกล้อง
เร็วๆดิ เข้าไปนั่งเนี่ย
โดนกล้องป่า
ได้ดูตะกล้อง
อ่า เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาได้
ปกติเราต้องแบบช่วยอันเนี้ยนั่งหัวเราะอย่างเดียว
ได้อยู่แล้วโอ้ยหนาวจัดเลย
ไม่เลิกไม่เลิกแค่ประมาณบ้านอะหลังคาบ้าน
เฮ้ยอันนี้น้ำแตกดาวน้ำแตก
มันทุเรศ
โน่นน่ะน้ำแตกมันไม่เห็นปะล่ะแป๊บแตก
เฮ้ย เฮ้ยรอแมวอยู่
อะไรอ่ะ
อะไร ตรงนี้เมื่อกี้ก็โดนเหมือนกันตรงนั้นเลย
เหนือกระโดดเหรอ โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น เออ เจ็บไหมน่ะ
โดนหินไงตรงนั้นหินมันเยอะอะ
เจ็บไหมน่ะ
หัวเข่าซัดเกิน
โอ้
ต้องพาไปโรงพยาบาลแล้ว
เออพาไปโรงพยาบาลเลย
เรียกรถโรงพยาบาลมาเลย
น้ำรั่วน้ำรั่ว เราจะมาอาบน้ำกันนะฮะ น้ำเลย
เอาแชมพูมาเปล่า
นะ
เอาแชมพูมาเปล่า
ไม่เอามาว่ายน้ำแข่งกันผมกับดาวใครจะว่ายถึงที่นั่นก่อนกัน พร้อมแล้ว แต่อยู่นี่นะนั่งก่อนนั่งก่อนว่ายน้ำนะอย่าวิ่งนะ
อันนี้เลยดิ
นี่คือสั้นมากนะระยะสั้นมากเลยนะต้องว่ายให้ไว พร้อมแล้วไป เฮ้ย นัดก็ถึงเนี่ยดูมือนะเนี่ย
เนี่ยดูมือเดายาวกว่า
เอาดู
เห็นไหมเราไปทั้งตัวแล้วเนี่ย
ขออีกรอบมาขออีกรอบขออีกรอบ